กลับมากันต่อคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ในมือนะคุณผู้ชมนะฮะนี่นะฮะ มีกันหรือยังนะฮะจริงๆไม่อยากบอกเพราะว่าเวลาขอแล้วมันได้เงินจริงๆนะฮะพี่ไม่อยากบอกเพราะอะไรเพราะกลัวทุกคนจะรวยกันไปหมดนะเราอยากจะเก็บความรวยไว้คนเดียวแต่วันนี้พี่เอบอกว่าน้องเต๋าคะถ้าเรามีของดีเราก็ต้องรีบบอกนะคะสำหรับวอลเปเปอร์มหาเฮงนะโดยอาจารย์เปิ้ลนะฮะสักลายมือเศรษฐีนะฮะอันนี้พี่เอแนะนำมาเลยพี่เอสุภชัยแนะนำพี่เต๋ามาเลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยพอไปสั่งซื้อเขาเสร็จเนี่ยนะคะเขาจะส่งวอลเปเปอร์มาให้ตรงหน้าจอไม่ใช่นะคะอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่เขาจะขอชื่อนามสกุลคุณวันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์คุณแล้วก็อาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะฮะ สักลายมือเศรษฐีเนี่ยจะเอาไปทำพิธีแล้วก็จะมีให้ขอเนี่ยจริงๆมันขอได้ทุกอย่างแต่พี่ขอแค่2อย่างก็คือการเงินกับการงานพี่บอกเลยว่าขอการเงินการงานแล้วขอได้จริงๆกล้าพูดตรงนี้เลยทำไมถึงกล้าพูด เมื่อกี้พี่บอกแล้วลูกค้ามาซื้อแล้วนะคะแล้วพี่ก็ขายโฆษณาด้วยลูกค้ามาซื้ออีกหนึ่งเจ้าแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต้องไปทอล์กสินค้าด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเขาโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้นะฮะคนในวงการบันเทิงเนี่ยให้การตอบรับนะฮะวอลเปเปอร์มหาเฮงจากอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพี่เอสุภชัยตั๊กแตนชลดาแม่น้ำหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะมีเก็บไว้มีไว้แล้วคุณขอแล้วก็จะมีบทสวดบทขออธิษฐานเนี่ยคุณขอไปเลยคุณอาจจะขอความรักก็ได้คุณอาจจะขอโชคลาภก็ได้พี่ขอสองอย่างคือการเงินกับการงาน
ครับ
นะฮะแล้วมันก็มาจริงๆวันนี้ใครอยากจะขอยังไงบูชายังไงคะน้องโอม
ครับวันนี้เลยใครสนใจนะฮะบูชาเริ่มต้นที่ 499 บาทกับวอลเปเปอร์มหาเฮงของอาจารย์เปิ้ลของเรานะครับก็นี่ contact ด้านล่างขึ้นแล้วครับไม่จะเป็น Line นะฮะที่มหาเฮง999 สแกน QR Code ได้เลยคุณผู้ชม หรือจะไปกดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ www มหาเฮง999 com ครับมีวอลเปเปอร์มากมายเลยมีวิธีเลือกรูปด้วยมีคำอธิบายง่ายๆครับไม่ต้องคิดว่ามันจะยุ่งยากนะมันจะเป็นลายมือนะครับเหมือนคุณแม่หรือจะเป็นทางด้านของบูชาเทพต่างๆท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศหรือจะเป็นเทพองค์ใดพระแม่นะฮะต่างๆนะครับ หรือรูปที่เสริมมงคลก็ติดต่อไปที่ไลน์แอดด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลช่วยให้นะครับรับรองว่า เราจะไม่รวยคนเดียวอย่างแน่นอนนะครับ
ให้นะ 2-3 สัปดาห์รู้เรื่องพี่บอกเลย499ไม่แพงหรอกค่ะกับสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา
ครับ ครับ
นี่ได้กลับมาเยอะมากเลยนะคะ
อืม
กลับมาเยอะมากกลับมาทุกทิศทุกทางเลยเพราะพี่ขอเขาตลอดเลยขอบคุณพี่เอสุภชัยมากนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ลูกสาวนะคะ
ครับ
วอลเปเปอร์มหาเฮงโดยอาจารย์เปิ้ลนะคะ
ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับไปดูทางด้านของพี่ณวัฒน์บ้างดีกว่านะครับชาวเน็ตถามณวัฒน์ว่าทำไมถึง unfollow ควีนเทียนนั่นเองนะฮะ
ก็คงจะทะเลาะกันแล้วล่ะ
ล่าสุดนะครับคุณณวัฒน์เองก็ได้มีการไลฟ์สดนะฮะตามปกติเหมือนทุกครั้งเลยแต่ดันมีชาวเน็ตมาถามว่าทำไมบอสได้ไป unfollow ควีนเทียนล่ะทำให้พี่ณวัฒน์ต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็ต้องชี้แจงว่าอ่ะเมื่อคนถามมันก็ต้องตอบถูกไหมล่ะพี่วัฒน์ตอบว่าไงบ้างครับ
โอ้โหทำไมบอส unfollow เทียน unfollow มานานมากแล้วครับ ตั้งแต่เทียนเขาลบตำแหน่งออก เพื่อนเวียดนามดราม่าเรื่องควีนไม่มีอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ สเปนหน่อยครับบอสสวยดีสวยดี อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ อย่า ไปสนใจเรามาคุยกันเรื่องงานของเรา ได้เจ้าภาพ2024หรือยังได้หรือยังอ่ะ การน่ากิดการใช่ เรื่องเทียนไม่ถามได้ไหมครับขี้เกียจตอบ เอาพูดตรงๆ คุยเรื่องอื่นกันข้ามเรื่องนี้กันไปให้หมดไม่ต้องไปทางนั่งถามใครนะโอเคไหม ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน
จบนี่ครับไม่ต้อง
พูดเยอะไม่ได้ไงแล้วตัวเองอยู่ในบ้านเขาไง
อืม อืม
เดี๋ยวเจออีกไงนะคะเพราะตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะคะ
อืม
ก็ กระแสค่อนข้างปีนี้เราต้องยอมรับนะคะบอสว่ามันเงียบนะคะกระแสเงียบเลย แล้วก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนตอนที่อีวานจัดที่ประเทศอินโดนีเซียตอนที่อินโดนีเซียนี่สนุกนะคะคึกคักมากแต่ปีนี้ดูค่อนข้างที่จะเงียบๆไปนิดนึงนะคะแล้วก็กระแสในเมืองไทยเนี่ยก็มีแค่ไม่กี่เพจที่เล่นนะคะไม่กี่เพจที่เล่นแล้วก็นางงามก็สวยก็มีนะก็เข้าไปส่องดูนะนางงามสวยเขาเยอะเหมือนกันแต่ว่าดันกระแสมันเงียบนะคะไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร มันเงียบจริงๆแล้วก็กรณีที่ไม่อยากจะพูดเรื่องควีนเทียนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังประกวดในบ้านเขาไงแล้วเวียดนามเนี่ยคราวก่อนจำได้ไหมที่เขาให้เขาตกรอบไปเนี่ย เขาก็ unfollow ไปเป็นล้านนะคะเขาเรียก unfollow เนาะ unfollow เป็นล้านเลยนะคะเอาออกหมดเลยนะคะ
อืม อืม ครับ
ร่วงแบบระนาวเลยหล่นเป็นล้านๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็พูดอะไรมากไม่ได้ในเมื่อตัดสินใจให้เขาไปแล้วแล้วก็เขาก็เอาตำแหน่งออกเราก็ต้องกลับมาพิจารณานะคะว่า
อืม
ยังไงต่อไปแล้วก็เขาก็รับเป็นเจ้าภาพแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องจัดให้ดีเพราะเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะคะ
อืมนะครับพูดถึงนะฮะเรื่องของมิสแกรนด์ในปีนี้นะฮะก็เก็บตัวกันแล้วที่เวียดนามนะฮะ
เจ็บแล้วเหรอ
ล่าสุดนะครับไปกันแล้วไปเจอกันแล้วนะครับลาแล้วแก้วตาครับมิสแกรนด์โปรตุเกสงอแงโดนออกจากกองประกวดแล้วนะครับอยู่ยังไม่ได้อาทิตย์เลยนะฮะล่าสุดนะครับที่กองมิสแกรนด์อินเตอร์ของคุณณวัฒน์เองก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะฮะโดยสาวงามจากโปรตุเกสครับเกิดมีอาการงอแงครับไม่อยากแต่งหน้าแต่งตัวคิดถึงพ่อแม่
โล
คิดถึงบ้านนะฮะพูดด้วยกับไม่ฟังไทยทำอะไรกับไม่ทำนะฮะให้คุณเทเรซ่าไปคุยกับไม่ฟังนะฮะบอสเลยให้หยุดแล้วก็ออกจากการประกวดนะฮะ ND ต้องโทรมาร้องไห้ขอโทษกันระนาวเลยนะครับ
นะคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดถึงพ่อแม่หรอกค่ะครั้งคิดถึงพ่อแม่เป็นแค่ข่าวลือค่ะ
ครับ
พ่อแม่ไม่ต้องคิดถึงหรอกค่ะ
อืม
หลายคนค่ะสมัยก่อนเขาบอกว่าต้องไปดูมีนางงามเวทีใหญ่ระดับโลกระดับจักรวาลก็บอกว่าคิดถึงคุณยายต้องไปดูแลคุณยายแต่เปล่าค่ะไม่ทำงานค่ะเขาปลดค่ะปลดกลางอากาศค่ะ
อืม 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 อืม
วันๆกินแต่ไวน์ค่ะแล้วก็กินสเต็กค่ะเขาก็ปลดค่ะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดถึงหรอกค่ะพ่อแม่
อืม
คิดถึงอย่างอื่นมากกว่า
คิดถึงอะไร
นางงามเราก็พูดโดยรวมนะเราไม่ได้ระบุเวทีนะนางงามมันก็มีแฟนอ่ะเธอเข้าใจไหมล่ะ
อ่า คิดถึงผัว
คิดถึงผัว
เออ
แค่นั้นล่ะค่ะไม่มีพ่อแม่หรอกค่ะไม่มีใครมาคิดถึงพ่อแม่หรอกค่ะปลอมค่ะ
เลยผัวสั่งให้กลับ
ผัวสั่งให้ค่ะ
<laughs> แล้วมึงจะมาทำไมตอนแรก
ถ้ามึงมาก็มาตามคำสัญญาแล้วก็กองประกวดเขาประกวดกันมาแล้วเขาเลือกมาแล้วก็ต้องมาไงพอไปไปมามาก็คงจะตีกับผัวผัวก็คงจะโทรมาวุ่นวายไงโอ้ยไม่ต้องนางงามฝรั่งหรอกนางงามไทยก็เป็น
เออ เออ เออ
นางงามไทยยังเป็นเลยเวทีพี่วัดนั่นแหละสมัยก่อนน่ะที่ทางเหนือน่ะ
อืม
ก็ประกวดได้เรียบร้อยแล้วผัวไม่ให้ประกวดต่อ
อืม
ผัวบอกว่าไม่เอาไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำเอาแล้วมึง
อ่า
มามิสแกรนด์มึงไม่รู้เลยว่าเมียมึงต้องใส่ชุดว่ายน้ำหรือมึงจะให้ใส่ผ้าถุงเดิน
เออ อืม
สรุปสุดท้ายผัวให้ถอนตัวจากการประกวดก็ถอนตัว
ถอนเลย อืม
ส่วนใหญ่คิดถึงผัวหมดค่ะผัวสั่งค่ะพวกนี้สุดท้ายผัวก็เลิกค่ะนะคะ
อืม ครับอืม
เขาแก่ตัวผัวเลิกหมดค่ะ
ครับนะฮะ
นะคะผัวไม่เอาค่ะ
อ้าว พูดถึงเนี่ยเรื่องของนางงามนะฮะเราไปดูอีกเวทีหนึ่งดีกว่าครับพิชิตมงใหญ่ครับหมวยนะคุณหมวยครองนะครับทางด้านของ Tourism Universe 2023 นะจ๊ะเรียกว่าทำคะแนนโด่งไปตั้งแต่เดินทางไปถึงเลยสำหรับนางงามสาวรุ่นใหญ่นะครับกับแม่หมวยรัมณีย์นะฮะเจ้าของมงกุฎนะฮะของ Tourism Thailand 2023 นะครับอุ้ยสวยเนาะอันนี้ใช่ไหมแม่หมวยเนาะหลังจากเดินทางไปที่กรุงมะนิลาที่ฟิลิปปินส์เพื่อเก็บตัวทำกิจกรรมกับกองประกวด
ประกวดกระเทยเหรอ
นะฮะ ฮะ
ประกวดกระเทยเหรอ
ใช่เป็นมิสเนี่ย
อ๋อมีอ๋อ
อ๋อเลย
อ๋อประกวดกระเทย อ๋อแล้วดูแล้วมึงดูปีที่แล้วสิ
ใช่เหรอ ใช่กระเทยเหรอแม่
มิสซิสเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยมิสซี
มิสอ๋อเหรอประกวดผู้หญิง
อันเนี้ย ใช่ เป็นผู้หญิงที่แบบอาจจะโตแล้ว
ผู้หญิงมีผัวแล้วอ๋อ
มีผัวแล้วกระเทยที่ไหนล่ะ
แล้วมึงดูข้างหลังสิสภาพนะ
ไม่ใช่ก็คือแบบคน
มึงดูข้างหลังสิมึงดูข้างหลังมันก็ต้องชนะสิก็หมวยสวยขนาดนั้น
เออ
แล้วมึงดูคนมามอบมงสิ
ทำไม
สภาพนะ
ทำไม
ไอ้หมวยก็ต้องชนะสิหมวยสวยขนาดนั้น
เออ
แล้วมึงดูข้างหลังที่แอบแอบอยู่นั่นน่ะ
เออ
เขาให้หมวยจะถูกแล้วล่ะอันนี้มงกุฎใช่ไหม
เออ มงกุฎทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มงลิเกนะ
หมอลำอย่างเงี้ยเหรอ
เล็กกว่านะ
เออ
แต่ฟิลิปปินส์เขามงใหญ่ค่ะเขาจะให้มงใหญ่บีดีบีนี่เขาก็มงใหญ่นะคะ
ค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิต
อีรานอีเสื้อขาวเหมือนมึงเลยอะ อีโอหัวเราะอะไร ไม่เหมือนอี
พี่รันยังไม่มีผมค่ะของผมหัว
นะ
skinhead
คุณเหมือนไหมมึงว่าเหมือนไม่เหมือนอีรันเลย อีรันแค้นเดี๋ยว
ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิต
อีรันบอกกูอุตส่าห์นั่งดีๆอีเหี้ยเต๋าอุตส่าห์มากัดกู
บอกที่เข้าประกวดนางงามระดับนานาชาติแต่ก็สู้ไม่ถอยไม่ว่าจะเป็นนะฮะในเรื่องของภาษาการใช้ตอบโต้แล้วก็ในรอบของตอบคำถาม
แล้วมึงเอาภาพใหญ่ขึ้นหน่อยที่กูจะดูข้างหลังน่ะที่ได้ลองยายหมวยอ่ะ
ที่ทำให้แม่หมวยในพิชิตมงกุฎมาแบบว่าไม่ค้านสายตา
จะค้านได้ยังไงก็หมวยสวยสุดบนเวที
เออ
ก็หมวยก็สวยสุดบนเวทีอยู่แล้ว
หน้าอย่างกับพี่บุ๋มเลย
เอ้ยคนละแบบกัน
แต่เขาสวยอะ
มึงดูตัวมาว่ามงเลย
ปีที่แล้วป้า
แล้ว มึงดูตัวกลางที่ยืนอยู่ข้างหลังที่ยิ้มยิ้มอ่ะ
บ้าเขาก็ได้ gift voucher มาถือถุงผ้าถุงอะไรวะ
แล้วมึงเห็นอีตัวอ้วนๆที่แอบอยู่ข้างหลังไหมล่ะนั่นน่ะ หมวยก็ต้องชนะอยู่แล้วเพราะหมวยสวยสุดอะบนเวทีใครชนะใครจะสวยเท่าหมวยล่ะดูสิ
เออ
หมวยก็สวยสุดอ่ะ
เดี๋ยวมาฟังคำสัมภาษณ์หน่อยแม่หมวยได้ปล่อย
แล้วได้ตุ๊กตาหมีด้วยเหรอ
ใช่ วีอื่นเป็นดอกไม้ทำไมอะวี
กูไม่เคยเจอเวทีมอบตุ๊กตาหมีบนเวที
อ่ะแบวปะ
กูนึกว่าที่มันหนีบทีละ10 บาทอ่ะ
ไม่ใช่นะฮะ
ฟิลิปปินส์มีเยอะนะตัวหนีบทีละ10 บาทกูเคยไปนะ
เกมตู้กดอะกู
เกมตู้กดอ่ะเนี่ยอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวได้เต็มเลย
แม่หมวยบอกว่าได้มีการปล่อยหมัดเด็ดตอบลึกซึ้งเชิงปรัชญาบอกว่าแผ่นดินเปรียบเสมือนพ่อน้ำเปรียบเสมือนแม่แม่ที่รักลูกจะเฝ้าฟูมฟักเหมือนลูกเป็นโลกทั้งใบแต่ความรักที่มากเกินไปจะทำให้เราลืมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีในวันที่เราจากไปไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วและเขาต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเองก็เปรียบเสมือนแม่ที่รังแกลูกและก็ฆ่าลูกเพราะลูกไม่สามารถอยู่ในสังคมได้ในวันนี้ที่หมวยได้ทำหน้าที่ตรงนี้หมวยอยากจะให้แม่ทุกคนหันมากลับมามองสิ่งที่ถูกต้องในการเลี้ยงดูลูกให้เติบโตเป็นคนดีในอนาคต
หมี อ๋อ ค่ะ ตอบดี นั่นลูกของหมวยทั้งหมดใช่ไหมที่ไปด้วย
โดยเฉพาะ
เสื้อขาว
โอ้ยไม่ใช่
อีโอมึงอ่ะกูเห็นเมื่อกี้เอาปาก
ทำไม
สคริปต์ปิดปากเลยพอบอกเหมือนอีรันอีโอมขำแบบสะ
ตลกอ่ะ
อีโอมสะใจมากอีโอมกับอีรันมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
มึงแอบเกลียดกันหรือเปล่า
ตอนแรกไม่ได้สังเกตพอแม่พูดแล้วก็
เหมือนใช่ไหม
หน้าเหมือนหน้าเหมือนไง
ทำไมเยี่ยแล้วเนี่ยเริ่มเยี่ยแล้วบอกหน้าเหมือนที่แรกบอกผมไม่เหมือน
ก็ผมไม่เหมือน
อีเยี่ยที่บอกหน้าเหมือน
ก็พี่รันเขาจะเป็น skinhead
ตัวก็เหมือน
พี่รันใส่วิกไปที่ฟิลิปปินส์มาเนี่ย
อีรันไปฟิลิปปินส์มาหรือเปล่า
ไป tourism มาหรือเปล่า
ไปเป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยหรือเปล่า นะ
เป็นพี่เลี้ยงจ้า
ก็สวยสุดค่ะก็ต้องให้เขาละค่ะหมวยเขาสวยสุดจริงๆนะคะที่โทษนะคะทีแรกนึกว่าน้องหมวยเป็นกระเทยเพราะว่าสวย่เกินนะคะแต่ว่าน้องหมวยเป็น
อืม ไม่ใช
Mrs. ใช่ไหม
ไม่ใช่
Mrs. คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วผ่านการมีครอบครัวแล้วนะคะจริงๆก็มาลง
อืม
Universe ได้นะคะเพราะว่า Universe ที่เขาก็
อืม
มีครอบครัวอายุก็ไม่จำกัดแล้ววันนั้นแนะนำพี่ปูดำสลารัตน์บอกหยุดร้องไห้แล้วก็มาลงประกวดใหม่พี่ปูดำบอกอย่ายุเต่าอย่ายุเดี๋ยวไปจริงๆ
ขยายไปเลย เออ เออสีสัน
สีสันอะไรล่ะ
อ่า
สวยจริง
เออ
สวยจริง
อืม
เดี๋ยวนี้คน40 50ยังสวยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่
นะคะเกิดบ้านเกิดเมืองนะครับผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ย30ก็ยังสวยอยู่
จ้า อืม
40ก็ยังสวยอยู่
อืม
50ก็ยังสวยอยู่60 ก็ยังสวยอยู่เพราะว่าเขาดูแลตัวเองดีโอเคอาจจะมีศัลยกรรมโบท็อกเรื่องปกติค่ะ
อืม มันเป็นวิวัฒนาการ
เด็กมันก็ทำในเมื่อเขามีมาให้เราทำเราก็ทำไปเถอะค่ะนะคะเพราะทำแล้วสวยเรามีความสุขเราส่องกระจกแล้วเรามีความสุขเราจบแค่นั้นค่ะ
จริง มั่นใจ
เรามั่นใจแล้วก็ผัวหลงผัวรักผัวเปย์เงินจบแค่นั้นค่ะนะคะแต่สิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะอยากจะมีเงินมากกว่าเดิมหรือว่าอยากจะมีโอกาสมากกว่าเดิมอยากจะถูกรางวัลมากกว่าเดิมเนี่ยนะคะคุณต้องนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวอลเปเปอร์มหาเฮงนะฮะอาจารย์คนนี้ดังมากนะคะดังมากอาจารย์เปิ้ลนะคะสักลายมือเศรษฐีนะคะคนที่แนะนำพี่เต๋าก็คือพี่คุณแม่พี่เต๋าเองคือพี่เอสุภชัยเนี่ยเป็นคนแนะนำเองเลยบอก
ค่ะ ครับ
น้องเต๋าอันนี้น้องเต๋าเอาไปบูชาแล้วอยู่หน้าวอลเปเปอร์นะลูกนะ
อืม
แล้วเวลาน้องเต๋าเปิดเนี่ยน้องเต๋าขอเนี่ยมันจะได้
อืม
แล้วมันได้จริงๆพี่ไม่ค่อยอยากจะบอกกับใครแต่พี่เอบอกว่าฉันจะลงโฆษณาช่องเธอ
อืม
ฉันก็คุณแม่หนูได้เงินแบบมันได้ฉ่ำจริงๆคุณผู้ชม3 อาทิตย์แรกนี่
อ่า ค่ะ
พอหลังจากนั้นนี่เงินเข้ามาแบบไม่รู้ทิศทางไหนต่อทิศทางไหนกูไม่ได้เปิดบัญชีม้านะคะแต่ว่าเงินมันเข้ามาจริงๆนะคะคุณผู้ชมนะคะอ่ะทุกอันที่คุณขอไปเนี่ยมันไม่ได้ว่าได้แบบนี้หมดนะคะ
ค่ะ อืม เออ อืม
ของพี่เอเนี่ยก็จะเป็นอีกเลขหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ต้องเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขาแล้วก็ไปทำพิธีผูกนะฮะเขาถึงจะส่งมาให้เรา
อืม
อาจารย์เปิ้ลคนนี้เนี่ยของจริงพี่บอกเลยแล้วคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาเรียกว่าให้การยอมรับกันเยอะแม่น้ำหนึ่งพี่เอสุภชัยตั๊กแตนชลดาทุกคนนะคะเขาเรียกว่ามีวอลเปเปอร์มหาเฮงหมดนะงานเงินความรักโชคลาภแต่พี่สำหรับพี่นะขออย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้วมันจะได้แบบปัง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 ปุริเย่นะคะวันนี้ราคาไม่แพงค่ะ
ค่ะ จ้ะ วันนี้เลยวอลเปเปอร์มหาเฮงของอาจารย์เปิ้ลนะครับสักลายมือเศรษฐีของเราสนใจบูชาเริ่มต้นวอลเปเปอร์อยู่ที่ 499 บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ Line แอดด้านล่างสแกน QR Code ได้เลยที่ Line แอดมหาเฮง999 รวมไปถึงสั่งซื้อในเว็บไซต์ก็ขึ้นได้ล่างแล้วเช่นเดียวกันจาก www มหาเฮง999.com นะครับใครที่สนใจนะไม่ใช่แค่ลายมือที่เป็นทองคำเท่านั้น ยังมีวอลเปเปอร์อีกมากมายว่าจะเป็นนะครับองค์พ่อพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณองค์แม่ หรือว่าจะเป็น เรื่องของวอลเปเปอร์เสริมดวงเสริมโชคลาภหลายแบบหลายสไตล์ไปดูได้ที่เว็บไซต์คลิกเข้าไปได้เลยครับผม
นี่หน้าจอกระจกแตกยังเอาเงินมาให้ฉันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเนี่ยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ใช่ ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ